นี้มาทดสอบเครื่องบินนกก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับผมลำนี้จะส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดเชียงใหม่นะเดี๋ยวจะมาอธิบายวิธีเล่นนะครับผมชุดพร้อมบินนะลูกค้าเพิ่มเสียงด้วย อันดับแรกเลยนะครับให้เราใส่แบตเตอรี่ก่อนเนาะแบตเตอรี่ก็จะมีตีนตุ๊กแกให้ใส่อย่างนี้นะครับผมมาดูกัน นี่เนาะประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัวเสียงเหยี่ยวตัวนี้นะครับ วิธีติดตั้งนะครับ ก็วางอย่างนี้เนาะจะมีตีนตุ๊กแกรัดให้อยู่แล้ว แล้วก็ใช้สายรัดแบตล็อกไว้อีกครั้งหนึ่งเพื่อความ แข็งแรงนะครับผมจะไม่ขยับเลยเนาะ นี่เนาะ สังเกตว่าจะไม่ขยับเลยนะครับตำแหน่งก็ประมาณนี้ จากนั้นให้เราเปิดรีโมทนะครับผมก่อนจะเปิดรีโมทนะครับถ้าสวิตช์พวกนี้มันอยู่อย่างนี้เนาะหรืออยู่อย่างนี้ ให้เราเอาตัวนี้ลงก่อนนะครับ ไอ้สติ๊กคันเร่งตัวนี้เอาลงก่อนแล้วสวิตช์พวกนี้ยกขึ้นทั้งหมด นี่เนาะจากนั้นให้เปิดรีโมท เปิดรีโมทแล้วก็เอาตัวนี้ลงเนาะตัวตัดสวิตช์คันเร่ง มอเตอร์จะไม่ทำงานครับตัวนี้เพื่อความปลอดภัยของเราจากนั้นให้เราเสียบแบตเตอรี่ นี่นะครับ สังเกตว่า แถว เอ็กซ์ แอล ตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาก็คือเชื่อมต่อระหว่างรีโมทกับ receiver ตัวนี้คือพร้อมเล่นนะครับผมแล้วก็ลองเช็คซ้ายขวาดู นี่เนาะ ซ้ายขวาแล้วก็ up down แล้วก็ สติ๊กคันเร่งจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าเราตัดสวิตช์คันเร่งตัวนี้ไว้ให้เรายกขึ้นนะครับ นี่มอเตอร์ก็ทำงานแล้ว แล้วก็เร่งดูเลี้ยวซ้ายขวาดูนะครับ ก็พร้อมเล่นนะครับผมวิธีเล่นมาดูกัน วันนี้มันลมลมค่อนข้างแรงนิดหน่อยนะครับผมก็ ไม่สามารถบินได้สูงนะครับก็จะบินเบาๆก่อนลำนี้ส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดเชียงใหม่ครับผมมาดูวิธีเล่นนะครับให้เราเร่งคันเร่งไว้ประมาณ สักห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับผมประมาณนี้เนาะ ว่าลมมันแรงปกติก็เร่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากนั้นก็ปล่อยไปเลยเนาะมาดูกัน ปล่อยให้มันบินเองไปเลยนะครับ ทำไมนะ วิธีเล่นนะครับผมก็อย่างนี้เนาะ ตั้งคันเร่งไว้ประมาณสัก นี่เนาะแล้วก็ปล่อยให้มันบินไปเลยครับวันนี้มันลมแรงก็จะไม่บินสูงครับ ปล่อยให้มันบินไปเลยนะครับ นี่เนาะ มันก็จะบินไปอย่างนี้ มันก็จะบินไปตรงๆไปเรื่อยๆนะครับผมให้เราเลี้ยวมา เลี้ยวซ้ายมาไอ้เลี้ยวขวามา ลมมันแรงวันนี้ก็คอน control ยากนะครับผมถ้าลูกค้าเอาไปก็พยายามอย่าเล่นนะครับผมถ้าลมแรงอย่างนี้เนาะ จะบินไปอย่างนี้เลย วิธีเล่นนะครับผมลำนี้เป็นชุดพร้อมบินของลูกค้านะ ส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เออ ผมลืมเปิดเสียงนกเหยี่ยวเนาะ ลืมลืม นี่เนาะ แล้วเรามา landing นะครับ นี่เนาะ ลืมเปิดเสียง เสียงมันจะมีตรงนี้เนาะสวิตช์คันเร่ง ไอ้สวิตช์เปิดปิดตรงนี้ มันจะมีเสียง ลืมเปิด ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีเล่นเดี๋ยว ลำนี้ก็จะส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดเชียงใหม่ชุดพร้อมบิน โอเคครับ